สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ Raat ก็กลับมา กับผักหลังห้องชวนกันปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้ Raat ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตชมบรรยากาศผักหลังห้องริมระเบียงของเราที่ปลูกนะคะ ตอนนี้เราก็จะขออัปเดตถั่วพุ่มที่เราปลูกไว้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ 5 แล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็จะลุ้นตอนที่เราทำคลิปรุ่นที่ 4 เนาะว่าเขาจะได้เก็บ ให้เราไหมนะคะ สุดท้ายนะคะ รุ่นที่ 4 ที่เขากำลังโตให้แบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือรุ่นที่ อันนี้รุ่นที่ 5 นะคะ รุ่นที่ 4 เก็บไปแล้วเนาะแล้วเขาเล็กๆเท่านี้ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เจริญเติบโตให้เราพร้อมได้ เดี๋ยวเราก็จะบำรุงเดี๋ยวรอเขาอีกอาทิตย์หน้าเราได้จะได้เก็บนะคะ แล้วก็เราก็จะมาอัปเดตด้วยนะคะ ว่าเขามีนี่เลยนะคะ ช่อดอกอ่อนๆสีม่วงๆแบบนี้เนาะตอนช่วงนี้แดดก็จะแรงนะคะ ก็จะโดนแสงนิดนึงเนาะก็ย้อนแสงเห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นดอกถั่วพุ่มนะคะ ใกล้ๆเนาะ ซึ่งจะเป็น ดอกจากหลังรุ่นที่ 5 ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นรุ่นๆให้เรานะคะ ช่อเห็นไหมคะ ช่อเล็กๆ ช่อดอกหรือที่บานกำลังบานแบบนี้ หรือที่ตูมดอกแบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนว่าเขาก็ยังเจริญเติบโตให้เราได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ Raat ก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงเขาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บอีก1อาทิตย์เนาะ เดี๋ยวเราก็บำรุงเขาใส่ปุ๋ยไปอาทิตย์นี้ อีก1อาทิตย์เราก็ทันนะคะ เขาก็สามารถเจริญเติบโต รากเขาก็จะดูดซึมปุ๋ยที่เราใส่นะคะ จะเป็นเทคนิคง่ายๆที่ช่วงพืชผักเจริญเติบโตหรือพืชผักช่วงกำลังออกดอกเราก็ใส่ปุ๋ยได้นะคะ โดยวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ Raat จะพาเพื่อนๆใส่ปุ๋ยนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ที่ Raat ใส่ไปเรื่อยๆเนาะ ก็หลายๆรุ่นเราก็ทำคลิปไปแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว Raat ก็จะมาอัปเดตใส่ปุ๋ยรุ่นที่ 5 นะคะ เพราะว่าเราก็ลุ้นว่าเขาจะติดผลให้เราไหมสรุปเขาติดนะคะ เพราะว่าช่อเล็กๆบางทีถ้าเขาไม่ติดเขาก็จะร่วงหล่นไปนะคะ แต่อันนี้เขาก็ติดมาให้เราได้เห็นกันก็รู้สึก ดีใจมากนะคะ ที่เราได้เห็นการเจริญเติบโตของพืชผักที่เราปลูกเล็กๆเนาะ ในเห็นไหมคะกระถางเขาเล็กๆแบบนี้เองนะคะ น่าจะ4นิ้วเห็นไหมคะ เส้นผ่าศูนย์กลางแค่4นิ้วเนาะเขาก็ ยังมีการเจริญเติบโต ออกดอกให้เรา ไว้รอลุ้นว่าจะติดผลไหม แล้วก็ตัวผลนี้ก็กำลังจะใหญ่นะคะ ผลเขาก็เป็นฝักใหญ่นะคะ เดี๋ยว Raat ก็จะพาเพื่อนๆบำรุงแบบเช่นเคยนะคะ โดย เราก็จะ ที่กระถางเนาะเราก็บำรุงง่ายๆนะคะนี่ Raat เปิดแล้วเนาะแล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ รอบๆโคนต้น เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพริกหยวกนะคะ รุ่นที่2ที่เราปลูกเนาะ แล้วก็จะใส่ไปด้วยนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็อันนี้โคนต้นพริกหวานรุ่นแรกรัดเหลือโคนไว้ว่าเขาจะออกช่อใบให้ไหมนะคะ ก็จะได้บำรุงรองกันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการพาปลูกพาบำรุงเคล็ดลับนะคะ เทคนิคง่ายๆฉบับหลังห้อง เราปลูกผักในกระถางเล็กๆ แต่เราก็สามารถให้พืชผักเจริญเติบโตได้นะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วแดดก็ค่อนข้างที่จะแรงเนาะ แต่วันนี้ไม่มีลมนะคะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยหนาว ก็แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ วันนี้ เราก็ดูเนาะ เราก็ใส่ไปอีกนิดนึง มูลค้างคาวเขาก็จะย่อยง่ายนะคะ เพราะว่าเขาละเอียดเนาะ เป็นเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นเป็นลอนๆ เห็นไหมคะ ลอนๆของมูลค้างคาวเนี่ยค่ะ ดูแบบใกล้ๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลอนเล็กๆของมูลค้างคาวนะคะ ที่เขาไปเก็บมาเนาะ อันนี้เราก็จะใส่บำรุงนี้ไปเลยนะคะ ต้นพริกหวาน sweet pepper นะคะ ชิลี มันก็คือมันกำลังปลูกนะคะ ก็ welcome to my channel นะคะ This is my garden little bit from my apartment นะคะ in the back room. Thank you everyone for watching my video. We can grow together. Thank you so much. ก็ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ ก็ can join, can subscribe, like, comment and share นะคะ ก็ทุกๆกำลังใจมีค่าเสมอนะคะ ก็วันว่างๆเนาะเราก็จะอัดคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราก็จะห่างหายไปนานก็ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่แวะเข้ามานะคะ รับชมเนาะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรัฐก็จะขออนุญาตรดน้ำเนาะเดี๋ยวก็จะไว้อัปเดตเหมือนรัฐจะติดต้นอะโวคาโดที่เราซื้อมาเมล็ดอะโวคาโดนะคะ ที่เราซื้อมาเหมือนมันจะติดแล้วนะคะ เดี๋ยวรัฐค่อยพาไปดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวอันนี้รัฐก็จะขอพารดน้ำปุ๋ยที่เราใส่ไปในต้นถั่วพุ่มเมื่อกี้นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ รัฐก็จะมีแก้วเนาะแล้วก็น้ำรัฐก็จะพักไว้1คืนนะคะ แล้วก็ลดลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เราก็จะลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ลดต้นพริกนะคะ น้ำเขาก็จะหยดลงมาข้างล่างเนาะ อันนี้ตอนแรก ตอนนี้จะปลูกพริกใหญ่นะคะ กระถางนี้ แล้วว่าเขาหมดรุ่นไปแล้ว อันนี้ก็ลดนะคะ เดี๋ยวรัฐพามาอัปเดตอะโวคาโดนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวลงมาข้างล่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเมล็ดอะโวคาโดที่เราเพิ่งเพาะกันนะคะ คือเราซื้อมาแล้วเราก็วางไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะคะ อันนี้เขาเห็นไหมเขาก็แตกออกแล้วนะคะ เขาก็จะติดรากให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาแตกออกเห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะติดรากแล้วก็ออกผลิใบนะคะ ซึ่งก็เป็นการพาเราก็จะวางไว้แบบง่ายๆ เพราะอะโวคาโดไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ อันนี้ก็อีกเมล็ดหนึ่งเนาะที่เนี่ยค่ะ เราก็จะวางไว้ ถ้าเราซื้อมากินเพื่อนๆลองเพาะได้นะคะ อันนี้ก็อีกเมล็ดหนึ่งเห็นไหมคะ แต่เมล็ดนี้เขาแตกแล้ว เดี๋ยวเขาก็ เนี่ย อันนี้เขาแตกแล้วนะคะ เนี่ยรากเขายึดแล้วเห็นไหมคะ รัดแกะไม่ได้ อย่างนี้นะคะ รากเขายึดแล้วเนาะ เขาก็จะแตก เดี๋ยวเรารองอกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นการเพาะเอาเมล็ดอะโวคาโดจากเมล็ดผลสดแบบง่ายๆนะคะ ก็วางไว้เนาะ แต่บางทีวางไว้เขาก็ไม่งอกก็มีนะคะ ก็เราก็มีทำรดน้ำเขาด้วยเนาะให้เขาชื้น เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาให้เราเองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นอะโวคาโดแบบง่ายๆนะคะ ก็สำหรับเดี๋ยวพาขึ้นไปจบคลิปข้างบนนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจมากนะคะ แล้วจะขอจบคลิปด้วยดอกถั่วพุ่มสีม่วงๆสวยๆแบบนี้นะคะ ก็มันก็จะแดดส่องเนาะก็เป็นธรรมชาติของพืชผักหลังห้องที่เราอยู่กันนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ รัฐก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ Thank you for watching my video. Have a nice day. See you again next time. Bye bye. สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะใส่ปุ๋ยพืชผักริมระเบียงหลังห้องของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ